สวัสดีครับ วันนี้ก็มาอยู่ในเกม Kamen Rider DEFENSE WARRIORS กันอีกแล้วนะครับ ก็อย่างที่ว่าไปในคลิปนี้แล้วนะว่าถ้า ยังไม่ได้ Kuuga ก็ยังไม่ได้แปลสกิลนะครับ แล้วขอนี้ก็ Kuuga ออกมาจนได้นะครับ ก็เลยเอามาแปลกันนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งตัวนะครับที่ได้ tier Double S นะครับ ก็ ถ้าเพื่อนๆเล่นเกมนี้จริงจังก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ ต้องมีนะครับ ผมว่านั้นเรามาดูกันเลยดีกว่าว่าสกิลเป็นยังไงกันบ้าง อันนี้เป็นสกิล type ของเขานะก็คือ Sentinel นั่นเองนะครับ ก็คือโจมตีศัตรูที่บล็อกทั้งหมดนะครับผมโจมตีศัตรูสูงสุดได้ ห้า ตัวพร้อมกันนะครับ แล้วยังมีเอฟเฟกต์ต่อเนื่องก็คือเพิ่มพลังป้องกันตัวเอง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ขณะบล็อก แล้วก็สร้างกรอบป้องกันให้ตัวเองทุก cooldown นะครับ โดยมีเวลา cooldown อยู่ที่ เจ็ดสิบ วินาทีนะครับผมแล้วก็ ฟื้นฟูพลังชีวิต สิบเปอร์เซ็นต์ ทุกๆ สาม บล็อกนั่นเอง เป็นตัวถึกเลยนะครับตัวนี้ แล้วมาดูท่าไม้ตายกันดีกว่า นี่มาดูท่าไม้ตายนะครับผม ส่วนท่าไม้ตายของเขาก็คือโจมตีศัตรูทั้งหมดที่อยู่ในระยะนะครับ แล้วยังมีเอฟเฟกต์โบนัสก็คือเพิ่มพลังโจมตีให้กับตัวเอง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ยี่สิบ วิ แล้วก็เพิ่มพลังป้องกันตัวเอง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อีก ยี่สิบ วิด้วยกันนะครับผม เป็นไงบ้าง โห สกิลผมว่าก็โอเคเลย คราวนี้เรามาดู Active Skill กันหน่อยนะครับผม Active Skill อันแรกนะครับ ก็คือโจมตีศัตรูที่บล็อกทั้งหมดด้วยพลังโจมตี หนึ่งจุดห้า เท่านะครับ แล้วก็เพิกเฉยต่อพลังป้องกัน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมมีก็ทะลุมิวทะลุเกาะประมาณนั้น ส่วนนี้ Passive นะครับผม นี่ Passive เรามาดูเร็ว เร็วหกกันเลยนะครับ ก็คือสร้างเกราะป้องกันให้ให้กับตัวเองนั่นเองนะครับ ทุกๆที่มันมีการ cooldown นั่นเองนะครับ แล้วก็ passive ที่สองนะครับ เป็น passive สุดท้ายก็มาดูเลเวลหกเหมือนเดิมนะครับ ก็คือรักษาตัวเองทุกครั้งที่ cooldown นะครับ อยู่เวลาประมาณ สามสิบ วิ แล้วก็เพิ่มพลังป้องกันให้ตัวเอง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สามสิบ วินะครับ ก็เหมาะกับ ร่างไททันนะครับ ร่างถึก ถึกอึดทนนั่นเองนะครับ ก็ เพื่อนๆถ้ายัง ไม่ได้ก็ลอง หยอดดู เดี๋ยวมาลองดูไหมครับว่า โล่ barrier ของเขาเป็นยังไง มาลองดูกันดีกว่า แต่อันนี้ผมไม่ค่อยได้เล่นเท่าไหร่นะ ก็ ก็เล่นได้แค่นิดๆหน่อยๆแต่ว่ามาดูกันว่า เพื่อนๆอยากจะได้ได้ตัวนี้ไหม แต่นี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 ้เริ่มแหกมีการแหกเวล รู้สึกจะเป็นการอัปเดตรอบล่าสุด ก็คือถ้าเหมือนกับแหกเวลก็ แหกดาวเป็นดาวแดงก็จะมีเวลเพิ่มนะครับ ตอนนี้ Amazon ก็คือ ของผมก็จะเต็มที่หกสิบ เวลหกสิบนะครับ ไม่รู้มีเพื่อนได้หยอด Amazon กันไหม ตอนนี้รู้สึก tier Amazon อยู่ที่ประมาณ tier S นะครับ อ่า แต่ผมลองเช็คดูแล้วรู้สึกว่า Amazon จะไม่ได้เข้าตู้นะ ตอนนี้พอออกจากตู้ก็คือไม่ได้เข้า ผมตั้งตัวบินก่อน ตัวยิงไว้กันตัวบินแล้วเดี๋ยวมาลองตั้งไททันดูนะครับ จะทันไหมนะอันนี้นี่มาแล้ว นี่พอตั้งปุ๊บเพิ่มพลังป้องกันก่อนเลย แล้วมี barrier ด้วยนะเห็นไหม แต่ถ้าอยากจะให้ศัตรูช้าลงรู้สึกจะเป็น นี้ ลด speed ไหมเอาไม่เห็นขึ้นรถ ตัวไหนแล้วนะขึ้นแล้วพอกดลงแล้วจะเป็น รถ เนี่ยมี barrier ได้ไหมครับ เบอร์ทำไมตายกันไม่อยู่ในระยะครับ นี่มากดนี้ดีกว่าอุ้ยกดผิด นี่ทำให้ตายกัน โอ้ไรเดอร์แซดนี้รู้สึกจะเน้นไม่เน้นเน้น stun เน้น stun กับเน้นพิษมั้งครับถ้าผมจำไม่ผิด กลายเป็นไททันอยู่ตรงนู้นเลยอ่ะไม่ไม่มีนี่เราลองกด skill เล่นเล่นดูนะมันจะมีบล็อกแล้วมี heal ขึ้นมา ปุ้งปุ้ง barrier ชัดเลย งานนี้ก็จบไปแล้วนะครับอาจจะไม่ได้เห็นชัดนะครับแต่ก็เห็น barrier กับการ heal ของเขา สักเล็กน้อยแต่ว่าผมก็ยังอัพเวลไม่เยอะก็อย่างรีเวลสองเองนะครับ ไม่รู้มีเพื่อนๆอาจจะมีคนได้ก่อนแล้วอาจจะอัพเป็นดาวแดงแล้วก็ได้ ก็ถือว่าเป็นอีกตัวหนึ่งนะครับที่ตีว่าสายแท้งแบบจ๋าๆเลยก็เป็นอีกตัวที่น่าหยอด ถ้าเพื่อนๆยังไม่มีก็หยอดกันได้นะครับผมนี่เรามาเช็คดูตู้นะครับรู้สึกว่าบางที เคยมีเพื่อนๆถามว่าถ้าออกจากตู้แล้วเอ้ย pick up ออก pick up หายไปจะมีเข้าตู้ไหมอย่างเช่นพวก ตัว Amazon แล้วก็ Double Fang Joker นะครับนี่เรามาดูตู้นี้กันนะตู้ปกตินะว่าเขาอยู่ในตู้ไหม ก็อย่างที่ดูรายชื่อนะครับ จะไม่ ไม่เห็นมี Double ร่าง Fang Joker นะครับนี่ ไม่มี Fang Joker แล้วก็ไม่มี Amazon นั่นเองนะครับก็ ก็ตีว่าเป็น limited นะครับเป็น limited ตัวนะครับแต่ว่านี่ไงครับเขาใส่ Rider Z เข้ามา นี่ แล้วถ้าเป็นตู้นี้ครับตู้โฆษณาจะมีไหม เดี๋ยวมาดูกัน ว่ามีไหมนะครับ ไหนมีไหมเอ่ย ผมว่าไม่น่าจะมีเหมือนกันนี่นี่ก็มีแค่ Double Cyclone Joker Amazon ก็ไม่มีเหมือนกันนะครับแต่ตู้นี้ไม่ใส่ Rider Z มานะครับนี่ไม่ใส่ Rider Z มาแล้วเรามาดูตู้ Limited เหมือนกัน ว่าว่าเขาใส่ไหม ปึ๊บ Kuuga Mighty อากิโตะ Double ก็มีร่างเดียวเหมือนเดิมนะครับไซโคโจ๊กเกอร์ ส่วน Amazon ไม่มีเหมือนเดิมนะครับ Amazon ก็ถือว่าเป็นตัว limited ทั้งคู่นะครับ แล้วก็ตู้นี้ก็คง limited เหมือนกันเฮ้ยคันจิตัวแดงนี่เหมือนคำว่า limited ใช่ไหม น่าจะ limited หมดเลยครับ ทั้งตู้ที่แล้วกับตู้นี้ แต่ไม่เป็นไรครับ ตู้ที่แล้วยังไม่ได้ไม่ถึง Tier S ทั้งคู่ ก็ Amazon อยู่ที่ Tier S เรามา ตู้นี้กันดีกว่าครับ ตัวนี้ Double S ทั้งคู่เลยนะครับ ส่วนผมได้มาแล้วหนึ่งตัวนะครับ เดี๋ยวเรามาลองลุ้นอีกทีหนึ่งว่า จะทันตู้ออกไหม เดี๋ยวถ้า ได้ก่อนเราจะมาแปลสกิลกันอีกทีนะครับ ส่วนเซตก็สบายใจได้นะครับ ก็ถ้าใครเข้าไม่ทันก็ยังอยู่ในตู้ปกตินั่นเองนะครับ ผมก็ จบกันไปแล้วนะครับ กับคลิปแปลสกิลของ Kamen Rider Kuuga Titan Form นะครับ ขอบคุณที่รับชมกันนะครับ สวัสดีครับ